สำหรับใช้ลงคะแนนเลือกตั้งซึ่ง
บัตร ATM
ไม่ใช่บัตรสำหรับการใช้การเลือกตั้งถ้าเป็นของจริง
อ๋อ ครับ ของจริง
เนี่ยคือเวลาเราเข้าไปในคูหาปุ๊บจะมีคณะกรรมการของ
ครับ
ในส่วนที่เขาจัดอยู่
หน่วยเลือกตั้ง
ใช่
ครับ
เราจะต้องใช้บัตรประชาชนเพื่อเข้าไปแลกบัตรนี้มา
ใช่ครับ ใช่ถ้าเดินไปตัวเปล่าใส่เสื้อแต่งหล่อไปได้ไหม
ไม่มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์
ไม่มีบัตรไม่มีสิทธิ์
ไม่มีบัตรไม่มีสิทธิ์แต่ตอนนี้เราเป็นนักเรียนประถมสิ่งสำคัญที่แสดงความเป็นตัวตนนักเรียนประถมคือ
บัตรนักเรียน
บัตรนักเรียน
เราก็มี
เอ้าแล้วถ้าไม่มีล่ะ
วันนี้ของเราอาจจะอนุโลมให้เพราะเด็กๆเนี่ยอาจจะลืมเอามาจากบ้านแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่
บัตร ครับ
อย่างพวกเราเวลาไปเลือกตั้ง
ครับ
ไม่มีบัตรไม่มีสิทธิ์
ไม่มีบัตรไม่มีสิทธิ์หน้าตาดีก็ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์อะไร
ใช่นะครับ
โอเค
ต่อไปจำไว้นะครับอาจารย์นิชาหน้าตาดีก็มีประโยชน์ถ้าไม่มีบัตรนะครับต้องมีบัตรนะครับอาจารย์แอมด้วยนะครับ
เสร็จแล้วก็ ทีนี้ บัตรนี้เนี่ย
อ่า
นะครับก็จะมีหมายเลขของผู้สมัครเนี่ยอยู่ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีตัวอย่างของการลงคะแนนที่ถูกต้องไว้
ครับ ใช่ ครับ
วิธีการเลือกที่ถูกต้องยังไงครับอาจารย์เพชร
ต้อง มันจะมีอยู่นะครับวันนี้เรามีหมายเลขอยู่กี่หมายเลขครับ3หมายเลขหมายเลข1หมายเลข2และหมายเลข3และยังมีช่องหนึ่งที่เราสามารถที่จะ
ลงได้
ลงได้คือช่องไม่
งดออกเสียง
งดออกเสียงก็ลงได้แต่ถ้าเรากาจะเต้ยสมมติว่าเข้าไปในคูหาปั๊บกาเลยหมายเลข1 2 3
อันนี้ก็จะเป็นบัตรเสีย
บัตรเสีย แล้วถ้าไปติ๊กไม่ได้กากบาท
ก็บัตรเสีย
บัตรเสียเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นเครื่องหมายกากบาท
กากบาทเท่านั้น
นะ
เพราะผมได้ยิน
ครับ ว่า
มีเด็กบางคนบอกว่า
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวรอบเนี้ย จะตั้งใจเข้าไปทำบัตรเสีย
อ๋อ
ผมก็เลยพอได้ยินเสร็จปุ๊บคิดเลย
ว่า
นึกในใจบอกเขาทันทีว่าการที่คุณจะเข้าตั้งใจเข้าไปทำบัตรเสียนั้นนะ
โดยเจตนา
ขอใช้คำพูดแรงๆนิดนึงนะ
ครับ
คุณกำลังแสดงความโง่ของคุณนะให้คนอื่นเขารู้
แล้วก็ที่สำคัญคือในทางกฎหมายในการเลือกตั้ง
เพราะอะไร ผิดกฎหมายไหม
ติดคุกครับ
ติดคุกแน่นอน
นะครับนะติดคุกทำไม่ได้นะครับลูกนะเราเข้าไปฉีกบัตรเลือกตั้งเราเข้าไป ทำอะไรต่างเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้งไม่ได้ถ้าเราไม่มีความประสงค์จะ ออกเสียงเลือกตั้งลูกก็กาช่องที่งดออกเสียง
เสีย ว่า
ชอบหมายเลข1ก็กาหมายเลข1ชอบหมายเลข 2ก็กาหมายเลข2แต่ว่า
หมายเลข 2 หรือหมายเลข ก็ตามใจ
เราจะไม่กาทับที่เป็นตัวเลขนะครับต้องกาช่องข้างๆข้างขวามือนะครับ
ลงในช่องนะครับ ช่อง
เข้าใจแล้วนะไหนใครเข้าใจยกมือขึ้น
เสร็จแล้ว
ต่อเสร็จแล้วครับ
เมื่อรับบัตรตรงนี้เสร็จปุ๊บ
เราจะไปไหน
เดินเข้านี่เลยครับ
เราก็เดินมานี่เลย
หนึ่งคนหนึ่งช่องเท่านั้น
หนึ่งคนหนึ่งช่องแล้วก็ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ
คูหาเลือกตั้ง
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
เดี๋ยวก่อนนะ voting
Booth อ๋อ voting booth
โอเค
นะครับ
พอเข้ามาถึงปุ๊บ
ก้มหน้าก้มตา
ก้มหน้าก้มตากาเบอร์ที่ตัวเองชอบ
กาปั๊บกาเสร็จแล้วปั๊บทำไง
ครับใส่กระเป๋า
ทับใส่กระเป๋ากลับเลย
ไม่ได้
ไม่ใช่แล้วเดินมานี่ปั๊บ
ถ้าสมมุติว่าเราพับใส่กระเป๋าปุ๊บไอ้คนที่เราเลือกไม่ได้คะแนน
ไม่ได้คะแนนแล้วทำไงต่อ
พับเสร็จปุ๊บหย่อน
ใส่นาฬิกา
ใส่ตู้หย่อนใส่ตู้
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนี่เรียกอะไร
หีบครับ
หีบภาษาอังกฤษหีบ
มันต้องเป็นบล็อกอะไรสักอย่าง
แล้วอะไรต่อ
อ๋อ bullet
เอา ballot box
box โอเค
มันต้องเป็นกล่องสักอย่าง นะครับแล้วใส่เลยใส่ปั๊บ
ใส่ครับลงไป
ครับแล้วก็เดินไปช่องไหนเดินออกด้านโน้นแล้วโค้งไปนั่งด้านหลัง
แล้วก็ กลับเข้าที่โอเค
เรียบร้อย เริ่มที่ป
ทีนี้จะเห็น เข้าคูหาเนี่ย
บ้านเลขที่1/1 1/2 2/1 2/2 2/3 3/1 3/2และ 3/3 ขึ้นโต๊ะนี้
อาจารย์เพชร
ครับ
เมื่อกี้ได้รับคำสั่งด่วนมา
จาก
บอกว่า
ไหนสั่งจากใคร
สั่งจากแถวๆนี้แหละ
อ๋อแถวนี้สั่งอีกแล้ว
บอกว่า เดี๋ยวพอเริ่มเลือกตั้งปั๊บขออนุญาตนะครับขออนุญาตพี่ๆน้องๆเรา
ครับ
ให้นักแสดงกับนักฟุตบอลนะครับ
เลือกก่อน
ให้เลือกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องลงสนาม
เขามีนักแสดงด้วยเหรอ
นะ
นักแสดง
นักแสดงอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ต้องไปซ้อมนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเปิดหน่วยปั๊บ
โอเค ครับ
คนที่รู้ตัวเองว่าเป็นนักกีฬาฟุตบอลป.1 ถึงป.3 มาฝั่งนี้เลยเรียงต่อแถวไว้
ครับโอเค ไอ้นักฟุตบอลนี่นะแข่งบ่าย 2:30แก้ผ้าตั้งแต่เที่ยง แล้วก็เดินไม่ได้เรียนเลยเดินวุ่นเลยทั้งตึกเลยเมื่อกี้
โอเคเดี๋ยวเวลาหมด
อ้าวมาเวลาหมดเวลาเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราเปิดหีบก่อนนะจ๊ะเจกุญแจ
โชว์ก่อนเลยว่าในหีบนี้
โจกัน มีอะไร
ไม่มีอะไร
หอหีบอหีบ ภาษาอังกฤษเรียกว่า
Bullet box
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 โชว์หีบ
โชว์ ในหีบไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย เรียบร้อยปิด ไม่โดน โอเค อ้าวนาฬิกาครับอาจารย์นิชา เรียบร้อยเราหมดหน้าที่ ภาคพิเศษต่อไปเป็นภาคครับ
เรานี่เรา
อ่ะโอเคค่ะ ตอนนี้หมดหน้าที่ของวิทยากรแล้วเราไม่จ่ายแล้วเดี๋ยวค่าตัวแพงนะคะเราจ้างมาเท่านี้พอ อ่ะ นักฟุตบอล เดี๋ยวใครอยากจะพูดคะ มีคนอยากจะพูดลุกขึ้นมา
ครับแล้วก็หาเลยลูก ทานออกประตูนู้นครับ
ปออะไรคะ F ทำไมไม่เดิน ทำไมไม่เดิน เดินมาหาอาจารย์ต้อมเลย ต่อไปนักแสดงค่ะที่จะแสดงในวันศุกร์นี้มีใครยกมือขึ้นค่ะ ใครที่จะทำการแสดงวันศุกร์นี้คะ ใครที่จะแสดงวันศุกร์นี้ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาหาอาจารย์วิชาเลยป.4 ถึงป.6 ใช่ไหมคะใครที่จะแสดงวันศุกร์นี้ ลุกขึ้นมาเลยค่ะ ส่วนที่เหลือ ใครเงียบก่อนห้องไหนเงียบก่อนก็จะให้ห้องนั้นมาเลือกก่อน ห้องไหนไม่เงียบก็จะไม่เรียกมาป.3/2 กับ 3/3 มองอยู่นะคะมองอยู่เข้ากล้อง เข้ากล้อง นั่งไงหันหน้าไปทางไหนป.2 เลยเดี๋ยวป.2 โดนกันเจอกันแน่ค่ะ นั่งยังไงคะ5/1 เตรียมตัวยังค่ะ5/1 เตรียมตัวก่อน 5/1 เตรียมตัว 5/1ลุกขึ้นค่ะ5/1ลุกขึ้น ยังไม่เดินนะคะยังไม่เดินเดี๋ยวรอน้องก่อนป2/2นั่งลงก่อนนะยังนะคะ ใจเย็นๆ
หายางเร็ว
5/1เชิญค่ะ อ้าวป2/2ทั้งหมดยืนขึ้นค่ะ ยืนรอก่อนเฉยๆนะคะยังไม่เดิน
ไป หยอดเอาแถวไว้ เอารีบหยอดเร็ว มา
นั่งให้เป็นแถวนะคะป.5 ป.4 นั่งให้เป็นแถวนะคะ
กฎกติกามารยาทในการฟังการนับคะแนนถ้าดีใจ เป็นไปตามที่เรา ต้องการใช้ ปรบมือ นะครับแต่ถ้า ผลประกาศออกมาแล้วไม่ตรงตามใจเราเราก็เฉยๆถ้าครูได้ยิน เสียงใครโห่หรือฮูอย่างนี้เมื่อไหร่ครูจะเชิญออกไปด้านนอกทันทีเพราะถือว่า นักเรียนไม่เคารพในสิทธิ์ของคนอื่นเขา นะครับ พร้อมไหมครับ ขอเสียงเบอร์หนึ่งนิดนึง โอเค เบอร์สองใครเชียร์เบอร์สอง ใครเชียร์เบอร์สาม โอเคตอนนี้เงียบ โอเค ใบที่หนึ่ง บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์สอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เตรียมไปยืนฝั่งนี้ เพราะว่าต้องถ่าย
ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง บัดดี้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองคนละคะแนนนะโอเค เบอร์สามกับเบอร์สองถูกแล้ว บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์สอง งดออกเสียง บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์หนึ่ง งดออกเสียง บัดดี้เบอร์สาม บัตรเสีย บัดดี้เบอร์สาม งดออกเสียง บัตรเสีย บัดดี้เบอร์หนึ่ง งดออกเสียง บัดดี้เบอร์สอง บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์สอง บัดดี้เบอร์สาม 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 บัดดี้เบอร์สอง บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์สอง บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์สอง บัดดี้เบอร์หนึ่ง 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 บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์สอง บัดดี้เบอร์สอง บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์สาม บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัดดี้เบอร์สาม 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 บัดดี้เบอร์หนึ่ง บัตรเสีย บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์2บัดดี้เฮ้ยขอโทษบัตรเสียครับ บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์1บัตรเสีย งดออกเสียง บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์2งดออกเสียง บัดดี้เบอร์1งดออกเสียง งดออกเสียง บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์2
สูสีมาก
บัดดี้เบอร์1
สูสีอ่ะ
บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์ บัดดี้เบอร์3บัตรเสีย บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์1งดออกเสียง บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์1บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์2บัดดี้เบอร์3งดออกเสียง บัดดี้เบอร์3บัดดี้เบอร์2และใบสุดท้ายของการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนประจำปีการศึกษา 2559 ใบสุดท้าย งดออกเสียง เดี๋ยวขอเวลาให้คณะกรรมการของเราเรียงคะแนนสักประเดี๋ยว นับ1 2 3 4 5 6 ดีทุกคนนั่งลงสิครับ เดี๋ยวถ้าคุณเดินไปถึงตรงใครก็แล้วแต่ที่ยังพูดคุยอยู่ ช่วยยกมือไว้นิดนึงใครคุย
ตรวจทานก่อนเนาะ ตรวจทาน
ตบมือให้พี่ริวด้วยครับพี่ริวตบมือ
โอเคค่ะ อาจารย์เต้ยบอกว่าชั่วโมงพอแล้ว เดี๋ยวค่าตัวเพิ่มนะคะ
ค่าตัวเพิ่ม
โอเค เดี๋ยวเราจะมาฟังความรู้สึกนะคะ มีพี่ๆเขาอยากจะพูดอะไร กับคุณครู กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ตอนนี้ใครยืนคะ
ก็วันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็ขอบคุณทุกคะแนนโหวตนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่วุ้นเส้นด้วยนะคะ พี่มอสค่ะ พี่มอสจะกล่าวอะไรบ้าง
พี่ชื่อพี่มอสเบอร์2ครับถึงพี่จะไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพี่จะมีสอนพับกระดาษเพิ่มอีกนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่มอสด้ว
และแบดมินตันจะมาอยู่บ้างนักแบดยังมาอยู่บ้าง
ย เราจะไปพับกระดาษกันนะคะแต่ว่าแบดมินตันก็ยังไม่หยุดความฝันใช่ไหมคะ
นักแบด
โอเค ต่อไปขอเสียงว่าที่ประธานนักเรียนของเราค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ พี่ริวนะครับผม วันนี้ก็พี่ดีใจมากครับพี่นอนตาหลับแล้ว โอเคครับ พี่ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ให้คะแนนเสียงพี่นะครับ แล้วก็ขอบคุณคณะอาจารย์ด้วยครับผม ก็ ขอบคุณนะครับ
นอกจากคำขอบคุณนะคะ ไม่ว่าเบอร์ไหนจะได้ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าพวกพี่ทุกคนนะคะ ก็จะช่วยกันทำงานเพื่อโรงเรียนนะคะ เพื่อน้องๆ เพื่อนๆ แล้วก็เพื่ออาจารย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวพิธีการมอบเข็มเดี๋ยวเราจะมอบให้อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะนัดให้อีกที โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ